สืบเนื่องจากกรณีเหมืองทองบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านดงหลงตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ปิดตัวลงตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทั่งต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจได้บอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมยังให้ผู้ประกอบการที่จะประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำในประเทศไทยสามารถยื่นขออาชญาบัตรพิเศษได้แต่จะต้องอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติแร่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับใหม่และเป็นไปตามนโยบายทองคำส่วนกรณีที่บริษัท King Gate Consolidated Limited ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนผู้ประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำชาตรีครอบคลุมในสามจังหวัดคือพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ได้ขอเจรจากับรัฐบาลไทยเพื่อขอยุติข้อพิพาทนั้นแนวทางการเจรจาเอกชนจะต้องอยู่ได้รัฐต้องไม่เสียเปรียบและกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดซึ่งนายวิษณุทับเที่ยงอธิบดีกรมพื้นฐานและการเหมืองแร่บอกว่าขณะนี้มีผู้ยื่นขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำสิบรายประมาณหนึ่งร้อยแปลงซึ่งมีพื้นที่เป้าหมายคือสิบสองจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดเลยเพชรบูรณ์พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีระยองจันทบุรีสระแก้วสุราษฎร์ธานีสตูลส่วนของบริษัทอัครามีคำขอต่ออายุประธานบัตรหนึ่งแปลงอาชญาบัตรสำรวจแร่อีกหลายสิบแปลงและคำขอต่อใบประกอบโรงโลหะกรรมอีกหนึ่งแห่งแต่ทั้งหมดนั้นยังไม่ได้มีการอนุมัติใบอนุญาตใดๆซึ่งหากบริษัทอัครายังคงต้องการดำเนินประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำอีกครั้งไม่จำเป็นต้องยื่นคำขอใหม่แต่จะต้องนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมตามพรบใหม่ที่กำหนดไว้เท่านั้นล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่บ้านดงหลงและบ้านวังชะนางตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ซึ่งมีพื้นที่อาศัยอยู่รอบเหมืองทองบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนต่างพากันดีใจเมื่อได้ทราบข่าวและมีความหวังว่าหากเหมืองทองได้กลับมาเปิดอีกครั้งจะทำให้ชาวบ้านในชุมชนได้มีงานทำและลูกหลานที่เดินทางออกไปทำงานต่างจังหวัดก็จะได้กลับมาทำงานใกล้บ้านเช่นเคยซึ่งจะทำให้ชุมชนที่เคยเงียบเหงาร้านค้าที่เคยปิดตัวลงหลายร้านคงกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
เหมืองปิดมานี่เหรอค้าขายแย่มากเลยอ่ะขายของ ขายของไม่ดีเลย ตอนนี้ขายไปก็ได้พอได้ซื้อกับข้าวไปได้กินไปอะไรอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้น อยากให้เหมืองเปิดนะ
ทุกวันนี้ไปขายที่ไหนบ้างครับ
ไปขายแถววังชนางวังกระดาษแล้วก็วังไอเขาตะพันนาคแล้วก็มีตรงปากทางตรงนี้แหละค่ะ
รายได้เทียบกับตอนที่เหมืองเปิดนะครับ เทียบกันได้ไหม
โอ้โหเทียบกันไม่ได้เลยพี่ตกลงมา เกินครึ่งอ่ะ เกินค่อนเลย
เช่นเมื่อก่อนขายขายวันได้วันละเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อก่อนนี้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สองพันสามพันตอนนี้พันนึงยากเลยพันนึงยาก แย่มาก
เอ่อได้ข่าวว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนใหม่จะให้ทางบริษัทเหมืองทองเข้าพบ
จ้ะ
แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งคิดยังไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกดีใจมากเลยนะคะว่าเหมืองทองจะมาเปิดอีกครั้งนึงชุมชนของเราและคนที่อยู่ในละแวกบ้านเรานี่แหละค่ะจะได้กลับมาทำงานจะได้มาอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ไปทำงานที่อื่นกันหมดอ่ะเงียบในหมู่บ้านเราเงียบมากเลย ค่ะ
ทำมาได้กี่ปีแล้วครับที่
ทำมาสิบกว่าปีครับผม
แล้วหลังจากที่เอ่อพอเหมืองสั่งให้หยุดดำเนินการแล้วก็ได้ออกมาเงี้ย ทำอาชีพอะไรต่อครับ
ทำอาชีพค้าขายครับผมก็ค้าขายก็ช่วงแรกๆก็ดีครับ พอพักหลังมานี่เศรษฐกิจมันเริ่มซบเซาลง คนก็เริ่มจากหมู่บ้านไปการค้าขายก็น้อยลง เราก็ต้องเอาการค้าขายมันน้อยลงปุ๊บเราก็ขาดทุนปุ๊บครับขาดทุนเราก็ต้องหากู้หนี้หนี้ยืมสินเข้ามาใช้เอามอไซค์ไปเข้าไฟแนนซ์มั่งอะไรมั่งครับผม โอ้เราต้องอยู่บ้านครับดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ แล้วก็ต้องอยู่บ้านมั่งครับเพราะพ่อก็เสียแล้วเหลือแต่แม่คนเดียว เราต้องอยู่เฝ้าดูแลท่านนะครับ
ตอนที่ตอนที่อยู่เหมืองทองเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนประมาณหมื่นสองหมื่นสามครับผมแต่ก็อยู่ได้นะครับเพราะเราอยู่บ้านเรา ค่าเช่าเราก็ไม่ต้องเสีย
แล้วตอนนี้กลับมาค้าขายผลไม้เนี่ยเอ่อได้วันหนึ่งวันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่
เดือนนึงมันได้แค่พอค่าใช้จ่ายครับเรากำหนดไม่ได้บางวันก็ขายได้ร้อยสองร้อยแล้วแต่ ลงทุนมันสูงการการแข่งขันในตลาดสูงมากทุกวันนี้
แล้วทราบข่าวว่าเหมืองทองจะกลับมาเปิดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจนะครับเพราะว่าหนึ่ง ชาวบ้านก็จะได้กลับมาอยู่อีกกลับมาทำงาน กลับมาทำงานที่เหมืองกันอีกแล้วก็ชีวิตการค้าขายก็จะดีขึ้น
คนที่ห้า
ปีที่ห้า
ลูกสาวคนที่ห้า
อ๋อ ทำงานที่เหมืองมากี่ปีแล้ว
โอ้เกือบสิบปีนะ
อืม
เออลูกเขยอ่ะทำที่อัคราเขาเป็นเขาเป็นฝ่าย survey อะไรนะสองกล้องอ่ะ
อืม
ก็ยังว่าถ้าสิบปีเขาจะได้โบนัสเยอะใช่ไหมที่ตอนเขาให้ออกอ่ะ
อืม
เขาทำมาได้เก้าปี
อืม
ลูกเขยอ่ะเลยไม่ได้เยอะ
แล้ว แล้วลูกสาวล่ะครับ
<laughs> ลูกสาวก็เพิ่งเข้าไปทำได้สามปีเหมืองก็ปิด
ทำตำแหน่งอะไรอยู่
ขับรถยักษ์ อ่าไปขับรถได้ได้เงินเดือนเก้าพัน ก็พอได้อยู่เลี้ยงลูกสองผัวเมียเขานะ
แล้วพอเหมืองปิดเนี่ยครับไปไหนกันหมดเลย
พอเหมืองปิด ก็ไปทำงานกรุงเทพ อยู่บ้านเราก็ไม่มีรายได้อะไร ก็ต้อง อพยพไปอยู่กรุงเทพก็ทิ้งลูกไว้ให้ยายเลี้ยง <laughs> ยายก็เลี้ยงอยู่เนี่ยไปโรงเรียนเสรี สองคนคนหนึ่ง ไปเรียนแม่โจ้เขาจบจากเสรีเขาก็ไปเรียนต่อแม่โจ้
เอ่อพอทราบข่าวนะครับช่วงนี้ถ้าเหมืองจะกลับมาเปิด คุณยายมีความเอ่อรู้สึกยังไงครับ
ยายก็ดีใจลูกเต้าจะได้กลับมามีงานทำจะได้มาอยู่กับแม่ <laughs> ยายจะได้ไม่เหนื่อย อุ่นเลี้ยงหลานก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
โอ้ยอยากให้เปิดจังเลยเนี่ย มีงานทำ
<laughs> ลูกชายลูกชายเขาก็ไม่มีงานทำกัน อยากให้กลับมาทำงานที่บ้านเราเนี่ยถ้าเหมืองเปิดอ่ะอยากให้เปิดจังเลยละ <laughs> ลำบากสิคะเหนื่อยเช้ามาก็ต้องทำกับข้าวอะไรให้หลาน ต้องซักผ้า ก็ทำทุกอย่างอะนะ เออทำแทนแม่เขาก็อยากให้แม่เขากลับมา มาทำงานที่บ้านเราเนี่ยเขาจะได้มาดูแลลูกเขายายก็จะได้ไม่เหนื่อย สาธุถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอให้เหมืองเปิดไวๆเถอะค่ะลูกเต้าจะได้มีงานทำสาธุ